สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้คำว่าสิทธิกับเสรีภาพที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนหรือต่างกันยังไง แล้วมันสำคัญกับชีวิตเราแค่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงแก่นของสองคำนี้กันเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวใจแห่งอิสรภาพของเราทุกคนเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่แนวคิดที่ทรงพลังมากๆ อันนี้เลยนะครับ คือสิทธิและเสรีภาพเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่แบ่งสังคมประชาธิปไตยออกจากระบอบเผด็จการแบบชัดๆ เลย เพราะอะไร เพราะในขณะที่ระบอบเผด็จการอาจจะมองคนเป็นเหมือนทรัพย์สินหรือทาส แต่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ประชาชนคือเจ้าของอำนาจ นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเรากับรัฐ เอาละครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็มาถึงว่าไอ้คำว่าสิทธิกับเสรีภาพเนี่ยสรุปแล้วมันคือสิ่งเดียวกันหรือเปล่า คือถึงแม้เราจะใช้คู่กันบ่อยมากนะครับ แต่ในทางกฎหมายแล้วสองคำนี้มีความหมายที่แตกต่างกัน แบบมีนัยสำคัญเลยทีเดียว มาดูกันดีกว่าครับว่ามันต่างกันตรงไหน ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยครับ สิทธิเนี่ยมันคืออำนาจในเชิงรุก คือเราสามารถเรียกร้องให้คนอื่นทำอะไรบางอย่างเพื่อเราได้ ในขณะที่เสรีภาพเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นเกราะป้องกันตัวเรามากกว่า คือการที่เรามีอิสระจากการแทรกแซง พูดง่ายๆก็คือสิทธิคือการเรียกร้องให้คนอื่นต้องทำส่วนเสรีภาพคือการเรียกร้องให้คนอื่นห้ามทำนั่นเองครับ ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ ถ้าจะให้ลงลึกไปอีกนิดนะครับคำว่าสิทธิเนี่ยมันคือการอ้างสิทธิที่กฎหมายรับรอง ซึ่งมันไปสร้างหน้าที่ให้กับคนอื่น หรือรัฐแบบชัดเจนเลย ตัวอย่างที่คลาสสิกสุดๆเลยก็คือสิทธิเลือกตั้งไงครับ การที่เรามีสิทธิไปโหวตเนี่ยมันไปบังคับให้รัฐต้องมีหน้าที่จัดการเลือกตั้ง จัดหาคูหา จัดหาบัตรมาให้เรา เห็นไหมครับว่ามันคือการเรียกร้องให้เกิดการกระทำบางอย่างขึ้นมา ทีนี้พอมาดูฝั่งเสรีภาพบ้าง มันจะตรงกันข้ามเลยครับ เสรีภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของพื้นที่ส่วนตัว ความเป็นอิสระของเรา คือการที่เราสามารถเลือกทางเดินชีวิตของเราได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีใครมาบังคับหรือมาขัดขวาง อย่างเช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนา ไม่มีใครเลยนะครับที่จะมาบังคับให้เราต้องเชื่อหรือไม่เชื่อในสิ่งไหนได้ นี่แหละครับคือพื้นที่ที่เราเป็นอิสระอย่างแท้จริง โอเค พอเราเข้าใจความหมายของสองคำนี้แล้วเนี่ยคำถามต่อมาที่น่าคิดก็คือ แล้วไอ้สิทธิกับเสรีภาพพวกเนี้ยมันมาจากไหนกันแน่ ในทางปรัชญากฎหมายนะครับ มี 2 แนวคิดหลักๆ เลยที่ถกเถียงกันเรื่องนี้มาแบบโห ยาวนานมากครับ ในประเด็นนี้ต้องบอกว่ามี 2 แนวคิดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลยนะครับ ฝั่งแรกคือกฎหมายธรรมชาติ ซึ่งมองว่าสิทธิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิดเลย กฎหมายเป็นแค่สิ่งที่มารับรองสิ่งที่มีอยู่แล้วเฉยๆ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือกฎหมายบ้านเมือง กลับมองตรงกันข้ามเลยครับ คือถ้าไม่มีกฎหมายเขียนไว้ สิทธิก็ไม่มีอยู่จริง สิทธิจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อรัฐเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเท่านั้นเอง แล้วการถกเถียงกันเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องคุยกันในตำราเฉยๆ แต่มันส่งผลโดยตรงเลย กับวิธีที่สังคมปฏิบัติต่อสิทธิและเสรีภาพของเรา คือถ้าเราเชื่อว่าสิทธิเป็นของธรรมชาติติดตัวมา การละเมิดสิทธิก็คือการละเมิดความเป็นมนุษย์ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเชื่อว่ารัฐเป็นผู้สร้างสิทธิขึ้นมา มันก็อาจจะหมายความว่ารัฐสามารถมอบให้ หรือจะเอาคืนไปเมื่อไหร่ก็ได้ เอาละครับ ออกจากโลกของทฤษฎีมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างดีกว่า แล้วในชีวิตจริงของเราล่ะ สิทธิกับเสรีภาพมันมีหน้าตาเป็นยังไง มีกี่ประเภท และที่สำคัญที่สุดเลยคือ มันมีขอบเขตจำกัดหรือเปล่า เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ เราสามารถแบ่งสิทธิออกเป็นหมวดหมู่ใหญ่ ๆ ได้ อย่างเช่น สิทธิส่วนบุคคลที่คุ้มครองร่างกายและชีวิตของเรา สิทธิทางการเมืองที่ให้เรามีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ แล้วก็ยังมีสิทธิทางเศรษฐกิจและสังคม ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปากท้องและความเป็นอยู่ของเราโดยตรงเลย ตั้งแต่เรื่องทรัพย์สินไปจนถึงการศึกษาเลยครับ และนี่ก็คือคำถามที่สำคัญที่สุดคำถามหนึ่งเลยก็ว่าได้ ในเมื่อเราทุกคนต่างก็มีสิทธิและเสรีภาพเป็นของตัวเอง แล้วเราจะสามารถใช้มันได้ตามใจชอบแบบสุดๆ ไปเลย โดยไม่มีขอบเขตอะไรเลย ได้หรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ นี่คือหลักการพื้นฐานที่สำคัญมากๆของสังคมประชาธิปไตยเลยนะ คือการใช้สิทธิและเสรีภาพของเราเนี่ย มันจะไปสิ้นสุดลงตรงจุดที่จะไปกระทบหรือทำลายสิทธิและเสรีภาพของคนอื่น ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าทุกคนใช้สิทธิ์แบบไม่มีลิมิตเลย สังคมก็จะวุ่นวาย แล้วก็คงไม่มีใครรู้สึกปลอดภัยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการจำกัดสิทธิมันเลยต้องมีเหตุผลที่ชอบธรรมรองรับเสมอครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วกฎหมายจะอนุญาตให้จำกัดสิทธิได้ เพื่อเป้าหมายใหญ่ๆ แค่ 3 อย่างเท่านั้น คือ 1. เพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคม 2. เพื่อคุ้มครองสิทธิของคนอื่นๆ และ 3 ก็คือเพื่อความมั่นคงของรัฐครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ ถ้าเกิดว่าสิทธิของเราถูกละเมิดขึ้นมาล่ะ เราจะไปพึ่งใครได้บ้าง ใครคือผู้พิทักษ์สิทธิและเสรีภาพเหล่านี้ คือในระบบประชาธิปไตยนะครับ มันไม่ได้มีแค่การเขียนรับรองสิทธิไว้ในกระดาษเฉยๆนะ แต่ยังมีกลไกและองค์กรที่คอยคุ้มครองสิทธิของเราอย่างจริงจังด้วย และนี่ก็คือทีมผู้พิทักษ์สิทธิของเราครับ ซึ่งแต่ละองค์กรก็จะมีบทบาทสำคัญที่ต่างกันไปนะฮะ ตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญที่คอยดูว่ากฎหมายต่างๆ มันขัดต่อสิทธิเราไหม ศาลปกครองที่คอยควบคุมการใช้อำนาจของรัฐ ไปจนถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน และคณะกรรมการสิทธิ ที่เป็นเหมือนที่พึ่งและเป็นหูเป็นตาคอยจับตาดูการละเมิดสิทธิ ทั้งหมดนี้เขาทำงานเชื่อมโยงกันเป็นระบบเลยครับ เพื่อคุ้มครองเราทุกคน ก็จะเห็นได้เลยนะครับว่าทั้งเรื่องของสิทธิ เสรีภาพ และองค์กรผู้พิทักษ์ทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือที่เขียนไว้บนกระดาษเฉยๆ แต่มันคือระบบที่เชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่นเลย เป็นนกลไกที่มีชีวิตชีวา ที่คอยสร้างสมดุลระหว่างอำนาจรัฐ กับอิสรภาพของประชาชน เพื่อให้สังคมประชาธิปไตยของเราเดินหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคงครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในสถานการณ์ที่สิทธิส่วนตัวของเรา เกิดไปขัดกับผลประโยชน์ของส่วนรวมขึ้นมา สังคมควรจะขีดเส้นแบ่งตรงไหนกันแน่ อะไรคือจุดสมดุลที่ยุติธรรมสำหรับทุกคนจริง ๆ นี่คือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดโจทย์หนึ่งเลย ของทุกสังคมประชาธิปไตย และก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ